นี่คือสายที่ผมประกอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นหนึ่งนะฮะยกให้เป็นตัวอย่างนะครับผม อันนี้เส้นนี้ยาว 10 เมตรนะครับ เข้าหัวเป็น RJ21 นะครับ สองฝั่งนะครับเป็น ตัวผู้ทั้งคู่เลยนะฮะ นะครับผมก็ทำให้มัน คิดว่าสวยงามที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องวัด ว่า ฝั่งนี้นะฮะ เชื่อมต่อถึงฝั่งนี้นะครับ1กับ1 2กับ2นะครับ3กับ3นะครับ50ถึง50นะครับผมทั้งหมด25คู่อ่ะ50 เส้นนะครับ ต้องถึงกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็มันจะต้องไม่มีการช็อตกันระหว่างขา พวกนี้ด้วยนะครับผม นะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงนะครับผม ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ ผมทำช่วงกลางคืนนะครับ ประมาณ 4 วันนะครับ นะ4 วันนะครับ บางวันก็ได้ 2 เส้น บางวันก็ไม่ได้สักเส้นเลยนะครับ แล้วแต่เวลานะครับผม เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม ลูกค้าอยู่แถว ซอยรามอินทรานะครับ